ถ้าถามครูเนตรว่าช่วงไหนที่สนุกที่สุดตลอดระยะเวลาเกือบ สิบ ปีที่เรียนอยู่ในโรงเรียนรัฐบาลสิงคโปร์ทั้งประถมและมัธยมนะคะ ครูเนตรบอกเลยว่าเป็นช่วง PSLE นี่แหละค่ะ PSLE คือการสอบเข้าม หนึ่ง นะคะของสิงคโปร์ ซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เด็กทั่วเกาะสิงคโปร์เนี่ยค่ะจะต้องมานั่งทำข้อสอบเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะมาจากโรงเรียนไหนก็ทำข้อสอบกลางตัวนี้ค่ะ ก็ถ้าหากใครทำได้ดีก็สามารถเข้าในโรงเรียนที่ตัวเองเนี่ยเลือกไว้ได้นะคะตอนช่วงสอบ PSLE เนี่ยจะเกิดขึ้นทุกๆ October นะคะ ก็คือเดือน สิบ ของทุกๆ ปีนะคะ คุณครูของคุณเนตรเนี่ยเขาจะสอนเนื้อหาทุกอย่างเนี่ยเสร็จตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะคะ เพื่อที่ว่าเด็กๆเนี่ยจะได้มีเดือนสิงหากันยานะคะ ไว้ทบทวนกัน ทบทวนบทเรียนกันอย่างเต็มที่นะคะ แต่ว่าสอนเสร็จไม่ได้หมายความว่าเรายังไม่ไปโรงเรียนนะคะ ในทุกวันเรายังไปโรงเรียนอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพียงแค่การเรียนการสอนในห้องเรียนเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะ ก็คือว่าเนื่องจากเนื้อหามันเสร็จแล้วคุณครูเขาก็จะเปิดฟลอร์ให้ทุกคนเนี่ยถามคำถาม ครูเนี่ยจำได้เลยว่าช่วงคณิตศาสตร์เนี่ยนะคะ คุณครูเนี่ยจะเปิดให้เด็กๆเนี่ยถาม เด็กก็จะถามมา จากหลายบทเรียนนะคะ เราเนี่ยที่นั่งอยู่ในห้องนี้เราก็ได้เรียนรู้ไปกับเพื่อนๆด้วยนะคะ และโจทย์พวกนี้ไม่ได้มาจากคุณครูด้วยนะ คุณครูจะบอกเลยนะคะว่าครูจะให้การบ้าน แต่ว่าทุกคนเนี่ยสามารถไปหาโจทย์อื่นอะไรก็ได้มาถามครูได้นะคะ เพราะว่าเหมือนกันเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะตั้งแต่ที่คุณครูสอนจบตรงจุลายเนี่ยคุณเอก็จะไปเข้าไปที่ร้านหนังสือนะคะ แล้วก็ไปเลือกโจทย์หนังสือนะคะของแต่ละวิชาเนี่ยดูเนี่ยแทบจะทุกเล่มเลยนะคะ แล้วก็ดูว่าเล่มไหนเนี่ยที่มีโจทย์ที่น่าสนใจเราก็จะซื้อเล่มนั้นมานะคะ ก็จะทำอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆนะคะ จะเข้าร้านหนังสือเนี่ยแทบจะทุกอาทิตย์เลยนะคะ แทบจะทุกอาทิตย์เพราะว่าไปซื้อเสร็จเนาะแล้วเราก็มาทำทำเสร็จนะคะ แล้วเราก็ไปเอาเล่มเล่มใหม่ แล้วก็ในห้องเรียนเนี่ยเราก็เปิดฟลอร์ถามได้นะคะ พอเราได้ถามไปแบบนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่เราต้องการรู้จริงๆในห้องเรียนนะคะ ความตั้งใจมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะคะ หรือแม้แต่โจทย์ของเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ถ้าหากเพื่อนถามนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ จะไม่ใช่โจทย์ซ้ำที่ครูเคยสอนมาแล้ว แต่จะเป็นโจทย์ใหม่เลย เพราะฉะนั้นเราจะได้อะไรใหม่ๆ ตลอดระยะเวลา สอง เดือนนั้นนะคะ ในส่วนของภาษาอังกฤษก็เหมือนกันนะ ภาษาอังกฤษนะคะ ครูเนี่ยจะให้เอาหนังสืออ่านเล่นแปลกไหมใกล้สอบแต่เอาหนังสืออ่านเล่นนะคะ เอาหนังสืออ่านเล่นมาคนละเล่มนะคะอังกฤษเนี่ยคุณครูเขาจะแบ่งนะคะ ก็คือว่า สิบ นาทีเนี่ยคือ reading นะคะ คือการอ่านอ่านอะไรก็ได้นะคะ อ่านอ่านเรื่องอ่าน story ที่เราอยากจะอ่านนะคะ และก็เขาจะให้ดูว่าโอเคใน สิบ นาทีนั้นน่ะคุณได้คำศัพท์ใหม่ๆอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะทำเหมือนกันก็คือว่าหยิบหนังสืออ่านเล่นมาเปิดเปิดเปิดแล้วก็โน้ตศัพท์นะคะ ครูเขาก็จะให้มาแชร์ด้วยนะคะว่า ได้อะไรบ้างนะคะ บางทีเนี่ยไม่ได้มีเวลาแชร์ทุกคนเขาก็จะวนเลยนะ สมมุติ สิบ คนแรกนะคะ แชร์วันนี้นะคะวันถัดไป สิบ คนข้างหลังแบบนี้ค่ะก็วนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะผลที่เกิดขึ้นก็คือว่าภายในระยะเวลาเนี่ยหนึ่งเดือนก่อนสอบเนี่ยเราได้ศัพท์คลังศัพท์ใหม่ๆเนี่ยเยอะขึ้นมากนะคะเยอะมากนะคะเพราะว่าได้เรียนรู้จากเพื่อนๆไปด้วยกันนะคะแล้วก็คุณครูเนี่ยเขาก็จะให้วนด้วยนะไอ้ list ที่เราเขียนนะคะในห้องเนี่ยครูเขาก็จะให้วนไปนะคะก็คือว่าวันนี้นะคะเราอาจจะอ่านของ list ของเราพรุ่งนี้เราอ่าน list ของเพื่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเอาคำศัพท์มาใช้เนี่ยแล้วก็แต่งประโยคเนี่ยให้มีความหมายเนี่ยมันสำคัญมากเพราะว่าเพื่อนๆก็จะได้อ่านของเราด้วยนะคะ list ก็จะวนอย่างเงี้ยคลังคำศัพท์แล้วก็จะเพิ่มการเรียนรู้ในรูปแบบนี้มันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับครูเน่ตอนนั้นมากๆเพราะว่าที่เมืองไทยเนี่ยนะคะจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่าที่สาธิตจุฬาเมื่อก่อนก็จะก็คือคุณครูสอนสอนสอนจะออกสอบอันนี้ออกสอบอันนี้ออกสอบอันนี้เราก็เรียนเรียนเรียนนะคะแต่ว่าพอไปสิงคโปร์มันเหมือนเรียก exchange knowledge การเปลี่ยนการเปลี่ยนข้อมูลในรูปแบบนี้นะคะและสิ่งที่สนุกไปกว่านั้นนะคะก็คือว่า มีหลายๆ ครั้งนะคะที่เพื่อนเนี่ยเอาคำถามมาถามแล้วเราตอบได้นะคะจนกระทั่งเพื่อนๆเนี่ยเขาก็แปลกใจว่าทำไมทำไมเราตอบได้นะคะเขาก็จะกลับไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่เขาฟังเนาะว่าเออสุวิยาตอบได้อย่างนี้อย่างนี้นะคะเพื่อนสนิทของครูเน่นะคะก็จะก็จะชวนครูเน่ไปทบทวนเพิ่มที่บ้านนะคะก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยจะเปิดประตูรับเลยว่าแบบว่าโอ้ถ้าสุวิยาไปที่บ้านนี่คือเหมือนลูกมีติวเตอร์เบาๆอยู่ใกล้ๆนะคะซึ่งตอนนั้นเราไม่ได้รู้เรื่องนะแต่ครูเน่มีความสนุกมากในการที่ได้ไปหลายๆบ้านนะคะเพราะว่าเพื่อนเอ่อบางทีเขาก็จะชวนไปทานข้าวค่ะเขารู้ว่าเราเป็นเด็กต่างชาตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ของเพื่อนเนี่ยก็มาชวนเพื่อนมาที่บ้านสินะคะและก็อยู่ทานข้าวเย็นด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วง PSLE ตอนเย็นๆเนี่ยครูเนตรมักจะได้ทานอะไรอร่อยๆจากหลายๆบ้านนะคะสนุกมากเลยช่วง PSLE ครูเนตรมีประสบการณ์อีกเยอะมากนะคะแต่ว่าวันนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง PSLE ของน้องๆพอดีนะคะอยากให้น้องๆนะคะสู้อีกนิดเดียวนะคะเหลือเหลือน้องๆเหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งเดือนละ PSLE จะสอบแล้วนะคะใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องเรียนสิงคโปร์นะคะติดต่อครูเน่ติดต่อ Cubris Education ได้ค่ะเพราะว่าเรานะคะแนะนำทุกคนจากประสบการณ์จริงค่ะ